อย่าเพิ่ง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 
ใจเย็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
เรื่องราวของคุณแตงโมนิดาค่ะนักแสดงชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผ่านมาเกือบ สาม ปีแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดคดีของคุณแตงโมนิดาก็ถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่มีคนไปร้องเรียนค่ะว่าพบเจอหลักฐานใหม่ที่คาดได้ว่าคุณแตงโมนิดาอาจจะไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุค่ะซึ่งล่าสุดค่ะวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตได้มีการจำลองสถานการณ์คุณแตงโมตกเรือค่ะ โดยในช่วง เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา มีการเริ่มทดสอบการเดินบนเรือ การลงไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือว่าชุดจะเปียกหรือไม่ แล้วทำอย่างไรชุดยาวจึงจะไม่เปียก และทดสอบการตกน้ำที่ด้านกลับซ้ายเรือตามคำให้การของคุณแซน หนึ่งในบุคคลบนเรือค่ะ จะจะสามารถถูกใบพัดเรือเนี่ยดูดหรือว่าทำราทำบาดแผลได้หรือไม่ซึ่งการคัดเลือกในครั้งนี้ก็มีการคัดเลือกอาสาสมัครที่มีรูปร่างน้ำหนักใกล้เคียงกับคุณแตงโมนิดาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้การจำลองออกมาเสมือนจริงที่สุดค่ะ และสำหรับการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด รอบ ในรอบแรกเนี่ยเป็นคุณปอยมิตรแกนนครพนมค่ะ และในรอบที่สองก็คือคุณฟ้าบาร์บี้มิตรแกนเชียงใหม่ และรอบที่สามค่ะคุณเฟรินมิตรแกนนครสวรรค์ ส่วนรอบที่สี่ค่ะคุณนิวหยกมิตรแกนชุมพรรอบที่ห้าค่ะคุณหนูวันมิตรแกนฉะเชิงเทรารอบที่หกครูลิต้าและรอบที่เจ็ดค่ะพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่มารับการแสดงเนี่ยเป็นคุณแตงโมตกเรือลงไปในน้ำจริงๆซึ่งปรากฏว่าจากการจำลองทั้งเจ็ดท่านค่ะไม่มีใครได้รับอันตรายปลอดภัยทุกคนแล้วไม่มีใครค่ะโดนใบพัดเรือใดๆทั้งสิ้นเลยและการจำลองในครั้งนี้หากใครที่โดนใบพัดเรือจะมีการจ่ายให้ทันทีเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทด้วยค่ะทางนี้ค่ะพี่ต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโมนิดาก็ได้ไปร่วมสังเกตการณ์การจำลองคุณแตงโมนิดาตกเรือและก็ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่ามาที่นี่กี่ครั้งก็เศร้าหดหู่และแค้นโกรธเกลียดพวกมันทุกตัวซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจทางด้านพี่ต่อยกันอย่างมากมายแล้วก็ขอให้คุณแตงโมได้รับความยุติธรรมกันในครั้งนี้ค่ะและหลังจากที่มีการทดลองสถานการณ์การตกเรือของคุณแตงโมเนี่ยจำลองขึ้นมาค่ะก็มีหลายคนค่ะออกมาตั้งคำถามว่าทำทำไมจำลองเพื่ออะไรเหตุการณ์มันก็ผ่านมานานแล้วจะขุดทำไมซึ่งล่าสุดทางด้านอาจารย์ปานเทพเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะโดยเขามีการโพสต์ข้อความค่ะ บอกถึงจุดประสงค์ที่มีการรื้อคดีนี้ขึ้นมาค่ะว่าการจำลองสถานการณ์เนี่ยหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่เหมาะแก่การปัสสาวะท้ายเรือและเปียกแน่นอน สอง ตกท้ายเรือตามคำให้การในสำนวนแห่งคดีไม่เกิดใบพัดดูดไม่มีบาดแผลใดๆอาจารย์ปานเทพก็ได้มีการขอบคุณอาสาสมัครทุกๆท่านค่ะทั้งเจ็ดคนที่มาจำลองเป็นคุณแตงโมนิดาด้วยค่ะเอาเป็นว่าค่ะคดีดังกล่าวจะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
เราความเร็วแปดน็อตนะ น้องปอยปัสสาวะยากไหม เปียกไหม
ยากค่ะยากพอสมควร
ยากนะทรงตัวยากไหม
ยากค่ะ
ยากถ้าจะเรียกว่าปัสสาวะปัสสาวะตรงนี้ไหมเพื่อแล่นแปดน็อต
โดยโดยปกติถ้าปัสสาวะเราไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้
นั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
เราเราต้องยกขึ้น
เปียกแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถึงพับผ้าได้ก็ปัสสาวะไม่ได้อยู่ดี
ใช่
นี่คือความเร็วแปดน็อตนะครับ แล้วผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
คะ
ผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
ต้องเก็บค่ะต้องเก็บ
ต้องเก็บ ไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ใบพัดเดียวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เตรียมตัวนะครับ ไปพัดเดียวไม่ต้องกลัวนะครับ เรือโคลงเคลงมากนะครับ เตรียมตัว
วันนี้มันก็เปียกจะหมดแล้ว ยิ้มครับ
ห้า สี่
ยิ้มนะครับ
สามสองหนึ่งไป เราความเร็วแปดน็อตนะ น้องปอยปัสสาวะยากไหม เปียกไหม
ยากค่ะยากพอสมควร
ยากนะทรงตัวยากไหม
ยากค่ะ
ยากถ้าจะเรียกว่าปัสสาวะปัสสาวะตรงนี้ไหมเพื่อแล่นแปดน็อต
โดยโดยปกติถ้าปัสสาวะเราไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้
นั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
เราเราต้องยกขึ้น
เปียกแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถึงพับผ้าได้ก็ปัสสาวะไม่ได้อยู่ดี
ใช่
นี่คือความเร็วแปดน็อตนะครับ แล้วผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
คะ
ผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
ต้องเก็บค่ะต้องเก็บ
ต้องเก็บ ไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ใบพัดเดียวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เตรียมตัวนะครับ ไปพัดเดียวไม่ต้องกลัวนะครับ เรือโคลงเคลงมากนะครับ เตรียมตัว
นะ ตอนนี้มันก็เปียกจะหมดแล้ว ยิ้มครับ
ห้า สี่
ยิ้มนะครับ
สาม สองหนึ่งไป
ต่อไปนะครับ
ปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ
ถ้าจับแล้วปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ
ปกติคิดว่าจะมาปัสสาวะตำแหน่งนี้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยค่ะ
แค่จับผ้าจับแขนก็ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะแค่จับผ้าก็ไม่ได้แล้ว
โอ้ถ้าจับผ้าก็ไม่ได้แล้ว
พี่ฟ้าเกาะแน่นมาก
ยากแล้ว โอเค ตอนนี้ความเร็วแปดน็อตนะครับรู้สึกเปียกไหม เปียกไหม
เปียกค่ะเปียกมาก
เปียกอะไรบ้าง
เปียกตรงกางเกงทุกอย่างหมดแล้วค่ะตอนนี้
เปียกทุกอย่างหมด
เปียกครึ่งตัวแล้ว
เปียกครึ่งตัวด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
เปียกครึ่งตัวหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงจะมา
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาปัสสาวะท้ายเรือเลย
โอเค เปียกถึงครึ่งตัวบริเวณหน้าอกเลยใช่ไหม
ครึ่งตัวถึงเอวแล้วค่ะตอนนี้
ด้านหลังถึงเอวอ๋อถึงเอว
เอวแล้ว
ครับ แล้ว พลิกแบบนี้คุณหนูวันเห็นเห็น ตำแหน่งของฟ้าไหม
เห็นค่ะ
เห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจับอยู่ด้วย
แล้วถ้า ฮะ
จับอยู่ด้วยอะ
จับอยู่ด้วยซ้ำไปแล้วถ้าคุณต้องคว้าแน่นอนไม่ปล่อยให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณฟ้าจะปัสสาวะบนเรือมีผู้ชายอยู่ตำแหน่งพี่ณวัฒน์ไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่มีทางเลยไม่สามารถแหวก
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
bodysuit ได้ด้วยตอนนี้
เอาแบบบริสุทธิ์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
โอเค ก็ชัดเจนมากนะครับ
คือเปียกหมดแล้วตอนนี้
เปียกหมด
เปียกหมดแล้วค่ะ
โอเค โหเปียกมากเนาะ
ใช่เปียก
เปียกถึงเอวแล้ว
หนูก็เปียก
เปียกใช่ไหมหรือว่าเปียกไหม
เปียกหนูก็เปียกใช่ค่ะ
คลื่นแรงมากค่ะเปียกถึงเอวแล้ว
อ๋อ เตรียมตัวนะครับ ยังยังยัง ห้าสี่ เดี๋ยวเพิ่ง ห้า สี่ สาม สองหนึ่งลุกขึ้นมา
เดี๋ยวให้กูจับก่อน
จะเริ่มถามนะครับ รู้สึกเปียกไหมครับ
เปียกเลยค่ะแค่นั่ง
เปียกใช่ไหม
แค่นั่งจอกแค่นี้ก็เปียกแล้วค่ะ
ตอนนี้จับสองมืออยู่ถ้าคิดว่าเปียกด้วยขนาดล้างแล้วก็ถกผ้าขึ้นมาแล้วจะแหวกเพื่อปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ ยากมาก
ยาก
เพราะว่าแบบรถมัน เรือมันโคลงเคลงอะค่ะทำให้แบบการ
เรือมันโคลงเคลง
ทรงตัวมันลำบาก
แล้วเปียกเลยเนี่ยมันเหมาะกับการปัสสาวะไหม
ใช่ค่ะเปียกเลยค่ะ
ยาก
ยากมาก
แล้วถ้ามีผู้ชายนั่งอยู่ตำแหน่งคุณวัฒน์คิดว่าจะทำไหมปัสสาวะท่านี้
อะไรนะคะ
มีคุณวัฒน์นั่งอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเป็นคนอื่นที่เราไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่กล้าเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พี่แตงโมเขาเป็นดาราถึงว่าเราไม่ใช่ดาราเราก็ไม่กล้าฉี่ให้ผู้ชายดูอะค่ะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางแน่นอนค่ะ
โอเค มันโคลงเคลงใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ความเร็วแปดน็อตนะครับ
ตอนมันเปียก เปียกเปียกเลยอะ
เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเตรียมยืนขึ้นแล้วก็ตกข้างจากซ้ายเรือนะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
ได้อย่าเพิ่ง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  ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่นับตอนดูมือที่เป็นหลัก ยัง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 
ใจเย็น
ยัง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
เนี่ยสวย อันนี้สวย เล่นมือถือ ไม่มี
ไม่เป็นไร
โอเค
จำลองจำลอง
เหมือนว่ามี
โอเค เอาล่ะคราวนี้ไม่มีอะไรพรุงพรังเลยไม่มีใส่ชุดอะไรเลยเนี่ย ดูว่าจะเปียกไหมเปียกไหมครับ
เปียกค่ะเปียก
ดูสัญญาณมือนะอย่าเร็วอย่าเร็วกว่า
เปียก
เปียกแบบ เปียกเลย
ห้า สี่ สาม
เปียกจะเปียก
สอง หนึ่ง ไป ค่อยๆคิดว่าทำอะไรบ้างครับ โอเค แล้วคิดถึงเรื่องการปัสสาวะด้วยครับว่าจะต้องคิดอะไรบ้าง เลิกผ้าครับ โอเค คิดว่าปัสสาวะยากไหมครับยากไหม
เออยากค่ะลำบากค่ะ
ลำบากเพราะว่ามือหนึ่งก็ เลิกผ้าใช่ไหมครับระวังตกระวังตก โอเคนะครับ ห้า
ขามาหน่อยค่ะ
ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews